Sonic Fire Tech พัฒนาอันตรายในการป้องกันไฟป่า ใช้เสียงความถี่ต่ำ Infrasound ที่มนุษย์ไม่สามารถยินดึงได้ปฏิวัติวงการป้องกันอัคคีภัยอีกขั้นปัญหาไฟป่าที่ทำลายเศรษฐกิจสำหรับสหรัฐอเมริกาความเสียหายกว่า 4 ล้านดอลลาร์ต่อปีกำลังผลักดันให้เกิดนวัตกรรมป้องกันอัคคีภัยใหม่ล่าสุด Sonic Fire Tech ได้รับทุน 3.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐจาก Khosla Ventures เพื่อพัฒนาระบบดับไฟใช้เสียงความถี่ต่ำซึ่งมนุษย์ไม่สามารถยินดึงได้แทนที่การใช้น้ำเดิมๆเทคโนโลยีนี้อาจเป็นคำตอบสำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยที่บริษัทประกันเริ่มปฏิเสธการให้ความคุ้มครองและอาจเปลี่ยนโฉมหน้าวงการป้องกันอัคคีภัยไปตลอดกาล แนวคิดการใช้เสียงดับไฟไม่ใช่เรื่องใหม่ย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีก่อนเคยมีนักศึกษาที่สร้างถังดับเพลิงจากซับวูฟเฟอร์จนกลายเป็นไวรัลหรือแม้แต่ดาพก็เคยศึกษาเรื่องนี้แต่โครงการส่วนใหญ่ก็เงียบหายไปเพราะการใช้เสียงในย่านความถี่ที่มนุษย์ได้ยินจะเป็นอันตรายต่อการได้ยินของมนุษย์อย่างรุนแรง แต่ Sonic Fire Tech ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดนั้นเจฟ บรูเดอร์ CEO และ CTO ของบริษัทผู้เคยมีประสบการณ์ทำงานกับ NASA ได้ร่วมมือกับไมเคิล ทอมัสประธานบอร์ดบริหารเพื่อพัฒนาแนวคิดนี้อย่างจริงจัง คุณต้องทิ้งการออกแบบลำโพงแบบเดิมๆไปให้หมดแล้วเริ่มใหม่จากศูนย์บรูเดอร์กล่าวถึงความท้าทายในการพัฒนา เบื้องหลังพลังของเสียงที่ไม่ได้ยิน แทนที่จะใช้ซับวูฟเฟอร์ Sonic Fire Tech ได้สร้างอุปกรณ์ที่ทำงานคล้ายลูกสูบในเครื่องยนต์รถยนต์แต่มีขนาดใหญ่กว่ามาก โดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนลูกสูบขนาด 2 ฟุตเพื่อสร้างคลื่นเสียงในย่าน Infrasound หรือคลื่นใต้เสียงซึ่งมีความถี่ต่ำกว่า 20 เฮิรตซ์ทำให้มนุษย์ไม่ได้ยินและปลอดภัยอย่างสิ้นเชิง ทฤษฎีเบื้องหลังคือคลื่นเสียงความถี่ต่ำเหล่านี้จะเข้าไปรบกวนการไหลเวียนของอากาศและไอระเหยของเชื้อเพลิงรอบๆเปลวไฟทำให้กระบวนการสันดาปไม่เสถียรและดับลงในที่สุดเนื่องจากเราออกแบบทุกอย่างด้วยตัวเองเราจึงลดความถี่ลงมาจนต่ำกว่าระดับที่มนุษย์ได้ยินซึ่งช่วยให้เราส่งพลังงานไปได้ไกลขึ้นและปลอดภัยบรูเดอร์อธิบายปัจจุบันระบบต้นแบบสามารถดับไฟได้จากระยะ 25 ฟุตและตั้งเป้าที่จะพัฒนาระบบที่ใหญ่ขึ้นให้มีระยะทำการไกลถึง 330 ฟุต เกราะป้องกันแห่งอนาคตสำหรับบ้านและอาคาร สำหรับบ้านพักอาศัยระบบของ Sonic Fire Tech จะประกอบด้วยเครื่องกำเนิดคลื่นเสียงเพียงเครื่องเดียวที่ส่งพลังงานผ่านท่อซึ่งติดตั้งตามสันหลังคาและชายคาเพื่อสร้างโดมเสียงป้องกันไฟที่อาจลุกลามมาจากเศษใบไม้ในรางน้ำฝนหรือพุ่มไม้รอบตัวบ้านโดยระบบจะทำงานอัตโนมัติเมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับเปลวไฟได้ ระบบนี้ใช้พลังงานเพียง 500 วัตต์และมีแผนสำรองด้วยแบตเตอรี่ในกรณีที่ไฟฟ้าดับถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างมหาศาลเมื่อเทียบกับระบบสปริงเกอร์ที่ต้องพึ่งพาน้ำซึ่งมักเป็นทรัพยากรที่ขาดแคลนในภาวะไฟป่าทางบริษัทตั้งเป้าค่าใช้จ่ายในการติดตั้งและบริการไว้ที่ประมาณ 2% ของมูลค่าบ้านและกำลังเจรจากับบริษัทประกันภัยเพื่อขอการรับรองอย่างเป็นทางการ ขณะนี้ทางนี้ Fire Tech กำลังทำงานร่วมกับบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่อย่าง PGE และ Southern California Edison เพื่อสาธิตเทคโนโลยีกับบ้านเรือนจริงรวมถึงมีข้อตกลงเบื้องต้นกับโรงเก็บสารเคมีซึ่งชี้ให้เห็นถึงศักยภาพที่นอกเหนือจากการป้องกันไฟป่าถ้าเราได้รับการรับรองให้เป็นอุปกรณ์ทดแทนสปริงเกอร์ได้บรูเดอร์กล่าวเราก็จะสามารถเดินท่อเข้าไปในบ้านเพื่อป้องกันห้องครัวและทุกที่ที่จำเป็นได้เลยนับเป็นอีกก้าวที่น่าจับตามองของเทคโนโลยีที่จะมาท้าทายวิธีการรับมือกับอัคคีภัยแบบเดิมๆ